Chinese yes we can สวัสดีนีฮาวครับทุกๆคนครูบูมาแล้วครับผม คลิปนี้จะเป็นคลิปยาวคลิปแรกของครูบูเลยนะครับ ก็จะเป็นการอัดยาวแบบม้วนเดียวจบเลยครับ รู้สึกตื่นเต้นมากๆเลย ยังไงก็ถ้ามีการพูดผิดบ้างก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ช่วงนี้ทุกๆคนเป็นยังไงกันบ้างครับ สบายดีกันหรือเปล่าเอ่ย ก็หวังว่าทุกๆคนคงจะสบายดีกันนะครับ ถ้าจะพูดถึงฮีโร่ฝ่ายหญิงของจีนสักคน ทุกๆคนจะนึกถึงใครครับ ครูบูครูบูว่ามู่หลานคงจะเป็นชื่อต้นๆแน่ๆเลย สังเกตได้จากภาพยนตร์มู่หลาน ซึ่งก็ได้รับความนิยมอย่างสูง ถูกสร้างขึ้นทั้งเวอร์ชั่นการ์ตูนแอนิเมชันแล้วก็ในรูปแบบของคนแสดง ความเห็นส่วนตัวครูบูว่าเวอร์ชั่นการ์ตูนดิสนีย์ก็สร้างออกมาได้ไม่เลวทีเดียวเลยนะครับ เนื้อเรื่องก็เดินเร็วกระชับ ตื่นเต้นสนุก โดยภาพรวมแล้วก็ดูเพลินเอามากๆเลยครับ ส่วนในส่วนของซาวด์แทร็กเพลง Reflection ซึ่งขับร้องโดยคริสติน่า อากิเลราก็สามารถถ่ายทอดอารมณ์เพลง แล้วก็ความรู้สึกของมู่หลานออกมาได้อย่างดี ไพเราะเอามากๆ มู่หลานนั้น เธอเป็นลูกสาวของตระกูลฮัว เหตุการณ์สำคัญสำคัญนะครับ ในช่วงราชวงศ์เว่ยเหนือ เป็นจุดพลิกผัน ให้เธอต้องเลือกระหว่างการเป็นหญิงสาวทั่วๆไป ตามขนบธรรมเนียมประเพณีโบราณของจีน ซึ่งเมื่อถึงวัยอันสมควร ครอบครัวก็อยากให้เธอแต่งงานออกเหย้าออกเรือนไปกับสามีที่ดีๆ เพื่อเป็นศักดิ์เป็นศรีแก่วงตระกูล หรือเธอจะเลือกตัดสินใจทำภารกิจที่เสี่ยงเป็นเสี่ยงตาย โดยมีชีวิตเป็นเดิมพัน เพื่อปกป้องคุณพ่อ ซึ่งชราและป่วยอยู่ของเธอ ท้ายสุดแล้ว เธอเลือกช้อยหลังอย่างไม่ลังเลเลยครับ ย้อนกลับไปในเหตุการณ์ช่วงนั้นข้าศึกศัตรูได้บุกลุกลานแผ่นดินแดนมังกรอย่างหนัก ฮ่องเต้จึงได้ออกบัญชา ให้ผู้ชายซึ่งเป็นตัวแทนของทุกๆครอบครัว ต้องไปร่วมเป็นทหาร เพื่อทำศึกสงคราม แต่ครอบครัวของมู่หลาน มีแค่คุณพ่อ เป็นผู้ชายเพียงคนเดียว ทั้งยังชราแล้วก็มีอาการเจ็บป่วยทำให้เธอแอบหั่นผมยาวสลวย ปลอมตัวมิดชิดเป็นชาย เข้าร่วมรบทำศึกสงครามกับกองทัพ ด้วยดาบประจำตระกูลฮัว แทนคุณพ่อซึ่งเป็นที่รักยิ่งของเธอ ด้วยจิตใจที่แน่วแน่ เด็ดเดี่ยว โดยรวมแล้วการศึกสงครามยาวนานถึง สิบสอง ปี นับว่าเธอกล้าหาญมากๆเลยนะครับ ที่จะฉีกแนวคิดเดิมๆ ซึ่งยึดถือปฏิบัติสืบทอดกันมาอย่างยาวนานหลายพันปีลง โดยในอดีต ครอบครัวและสังคมจีน ความสัมพันธ์ระหว่างผู้ชายกับผู้หญิง จะเป็นในรูปแบบของผู้มีอำนาจและผู้อยู่ใต้อำนาจ สถานะของเพศชายจะได้รับการยกย่องให้เป็นใหญ่และก็สูงส่ง ในทางกลับกัน สถานะของเพศหญิงจะอยู่ในระดับล่างและต่ำกว่า จึงยิ่งเป็นไปไม่ได้เลยนะครับ ที่ผู้หญิงอันมีรูปร่างบอบบางอย่างมู่หลาน จะออกไปประจันหน้ากับอริราชศัตรู รบเคียงข้างเหล่าชายฉกรรจ์ชาติทหารเหล่านั้น คิดว่าสิ่งที่เป็นแรงผลักดันอันยิ่งใหญ่ที่ทำให้มู่หลาน ตัดสินใจอย่างห้าวหาญออกไปเสี่ยงกับความตายในภารกิจสุดท้าทายจนสามารถประสบความสำเร็จได้อย่างงดงามกลับมาได้ก็คือ คุณธรรมด้านความกตัญญูที่เธอนั้นมีอย่างสูงต่อคุณพ่อคุณแม่ของเธอนั่นเอง ดังแนวคิดต้นฉบับที่บัญญัติไว้โดยนักปราชญ์ที่มีชื่อเสียงในสมัยโบราณขงจื้อ ซึ่งจะเน้นเรื่องของความรัก ความเคารพ และการตอบแทนผู้มีพระคุณ ผู้ให้ชีวิต เป็นหลักใหญ่ใจความ ซึ่งแนวคิดดังกล่าวยังคงทรงอิทธิพลในสังคมจีนอย่างสูงตลอดมา โดยในปัจจุบันรัฐบาลจีนตระหนักและให้ความสำคัญ จึงได้ออกกฎหมายกตัญญูเพื่อให้ลูกหลานได้มอบความรัก ความเอาใจใส่ในสุขทุกข์ของบุพการีมากยิ่งขึ้น ตอบสนองประเทศจีน ซึ่งก็กำลังจะเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุ อันเป็นผลสืบเนื่องจากการดำเนินนโยบายลูกคนเดียวในอดีต ความกตัญญูกตเวทีต่อผู้ให้กำเนิดผู้มีพระคุณของชาวจีนนั้น ถือเป็นคุณธรรมชั้นสูงประจำใจ อันแสดงเป็นเครื่องหมายของคนดี ผู้ใดถือปฏิบัติได้ ชีวิตก็จะพบกับความผาสุกร่มเย็นเจริญงอกงามตลอดไป มู่หลาน ทุกคนล่ะครับ ประทับใจหรือว่าจดจำมู่หลานได้ในแง่มุมไหนกันบ้าง เม้นเข้ามาพูดคุยกันเยอะๆนะครับ ยินดีต้อนรับเสมอ แล้วพบกันคลิปถัดไป ดูแลสุขภาพกันให้ดีด้วยนะครับ Chinese yes we can.